Nintendo Switch ปะทะ Steam Deck นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปู่นินถูกท้าทายตำแหน่งโนหนึ่งในวงการเกมพกพา แต่ดูแล้วนี่น่าจะเป็นศึกใหญ่สาหัสเอาการ เมื่อค่ายยักษ์ใหญ่ในวงการเกมอย่าง Valve ซัดหมัดอัปเปอร์คัตใส่คางของปู่นินแบบจังๆ โดยการเปิดตัว Steam Deck เครื่องเล่นพกพาที่สามารถเล่นเกมบนแพลตฟอร์มของ Steam แล้วโหลดเกมที่เคยดองไว้เป็นพันปี ก็พร้อมเล่นได้เลย แถมงานนี้ Valve ยังออกตัวแรงโคตรๆเครื่องเกมของเราเป็นเครื่องเกมพกพาที่แรงที่สุดในโลกเลยนี่ เล่นเกม Triple A ได้แบบสบายชิวๆไม่ผือไม่ผือเลยนี่ ก่อนที่ปู่นินจะยักไหล่เบาๆ แล้วพูดในใจว่า แล้วไง แกมี Steam Deck ของแก เราก็มี Nintendo Switch ของฉันเหมือนกันนะเฟ้ย แถมไม่ธรรมดา แต่เป็นนี่ Nintendo Switch OLED ด้วย ฮ่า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 โอเค โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เรามาเปิดม่านศึกแห่งศักดิ์ศรีชิงโนหนึ่งเกมพกพาไปพร้อมๆกันเลย Let's go แต่ก่อนอื่นอย่าลืมอะไร อย่าลืมอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับป่ะ intro มา ยกที่หนึ่ง เริ่มได้ มุมแดง Nintendo Switch OLED สิทธิ์ปูนิน อย่างที่รู้กันหลังจาก Nintendo Switch OLED เปิดตัวได้เพียงไม่กี่นาที แฟนๆ ค่าย Nintendo ที่หวังว่าเจ้าเครื่องตัวนี้จะมาพร้อมกับขุมพลังและสเปคที่แรงโคตรๆ ก็แทบจะอกหักทันที เพราะเจ้าเครื่องนี้เนี่ย มันใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดิม แต่เพิ่มเติมคือจอ โอ แอล อี ดี เจ็ด นิ้ว ความคมชัด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และเมื่อเสียบเข้ากับจอทีวี ความคมชัดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ และมาพร้อมกับพอร์ตเสียบสายแลนอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ผู้เล่นสามารถดาวน์โหลดเกม และเล่นเกมที่เป็น multiplayer ได้ลื่นไหลมากขึ้น ครับ โอเคครับ ไปต่อที่เครื่อง Steam Deck กันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบแค่นี้จริงดิ เออดิ ก็มันมีแค่นี้แหละ จะให้ผมทำยังไงอะปัดโธ่เดี๋ยวก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลยอะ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 เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง เราจะเพิ่มข้อมูลสเปคของเครื่อง Nintendo Switch OLED ไว้ให้ แน่นอนว่าด้วยความที่มาพร้อมกับจอ โอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ผมมองว่าเป็นอะไรที่สุดยอดและตอบโจทย์มากเลยนะ เพราะว่าจอ โอ แอล อี ดี เนี่ย มันเหมาะกับเกมของค่าย Nintendo ที่มีความแฟนตาซีสูง ผมรับรองเลยว่าผู้เล่นจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ในการเล่นทั้งงานภาพ และเสียงในแบบที่โคตรฟินแน่นอน ความคิดของพวกเรา เราคิดว่าการที่ Nintendo Switch ไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเติม อาจเป็นเพราะว่าทาง Nintendo เนี่ย มองว่าเครื่อง Switch น่าจะใกล้ครบ cycle ของเครื่องเกมเครื่องหนึ่งแล้ว คือมันทำหน้าที่ได้แบบสุดๆแล้วอ่ะ และไม่แน่ Nintendo อาจจะซุ่มทำโปรเจกต์ลับอยู่ก็เป็นได้ ตรงนี้ขอปักหมุดไว้เลยนะ ถ้าใครที่ยังไม่มีเครื่องเกม Nintendo Switch OLED ไว้ในครอบครอง เครื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์และคุ้มค่าที่จะมีติดบ้านไว้แน่นอน ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว เจ อาร์ พี จี ผจญภัยในโลกแฟนตาซี เกมจากค่าย Nintendo จะทำให้คุณอิ่มกับการเล่นเกม ต่ำๆก็พันชั่วโมงอ่ะขอบอก พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะ ส่วนเรื่องค่าตัวของน้อง OLED หรือ Nintendo Switch OLED อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ และจะวางจำหน่ายในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ครับ ผู้ท้าชิง มุมน้ำเงิน Stream Deck สิทธิ์วอวาว สเปคคร่าวๆ ที่เครื่อง Valve Steam Deck ทำให้เราตาลุกวาวสมกับชื่อก็คือ มันมาพร้อมชิป เอ เอ็ม ดี ที่มีกราฟิกการ์ด อาร์ ดี เอ็น เอ ทู เทียบเท่ากับ พี เอส ไฟว์ และ Xbox Series X RAM อีกตั้ง สิบหก กิก เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi หน้าจอ แอล ซี ดี ใหญ่สะใจ เจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับระบบไจโร ที่ช่วยให้เราควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และยังมี Touchpad ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับกำลังจับเมาส์อีกด้วย ที่สำคัญที่เราได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า เจ้าเครื่อง Valve Steam Deck สามารถเล่นเกมระดับ Triple A ที่มีกราฟิกโหดๆได้ด้วยนะจ๊ะ ดูจากสเปคบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว คำถามคือเรื่องน้ำหนักของตัวเครื่องที่มันหนักถึง หกร้อย กรัม มันก็หนักเอาเรื่อง ถือกันกล้ามแขนขึ้นเลยทีเดียว อีกข้อที่สำคัญก็คือ เมื่อเกมที่อยู่บน พี ซี มันไม่ได้ผ่านการ Optimize มา เพื่อให้เราเล่นบนเครื่องพกพา เวลาเล่นจริง มันก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดบั๊กขึ้นก็ได้ สเกลภาพเพี้ยน หรือฟอนต์ตัวใหญ่เทอะทะหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะกว่าเครื่อง Steam Deck จะวางจำหน่ายก็โน่นน่ะ ธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด แถมยังต้องรอลุ้นอีกว่าจะมีขายที่ประเทศไทยอีกเมื่อไหร่ ส่วนราคาอย่างเป็นทางการที่ยุโรปจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หมื่นสามพัน นิดๆครับ เอาล่ะ หลังจากนี้จะเป็นการเปรียบเทียบแล้วนะ ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แต่แต่อะไรรู้ป่ะ ห้ามดราม่านะ ขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะจ๊ะ เอาล่ะ เริ่ม เรื่องการพกพายังไงยังไง Nintendo Switch ก็ win ด้วยน้ำหนักที่เบากว่า พกพาง่ายกว่าเมื่อเทียบกับเจ้า Steam Deck ที่หนัก หกร้อย กรัม ถือว่าชนะขาดลอย เรื่องประสิทธิภาพแค่สเปค Steam Deck กินขาดแบบไม่เห็นฝุ่น เพราะอย่าลืมนะว่า Nintendo Switch เป็นเครื่องเกมที่วางขายมาแล้ว สี่ ปี เทคโนโลยีมันคนละเจนกัน ถูกปะถูกใช่ไหมทีนี้เรื่องที่เราอยากจะชวนมาคิดกันเล่น ๆ ด้วยกันก็คือ เพื่อนๆคิดว่าไอ้ Nintendo เนี่ยจะออกเครื่องเกมใหม่มาสู้แบบไหนถึงจะ work ถึงจะชนะ เนี่ย เรื่องเนี้ยน่าสนใจ ส่วนเรื่องดีไซน์เรียบหรูดูแพงให้ Nintendo Switch เลย เพราะเจ้า Steam Deck เนี่ยมันใหญ่เทอะทะไปนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่ไปอีกแบบ สรุปถึงแม้ว่า Valve จะเขย่าวงการเกมด้วยการเปิดตัว Steam Deck เครื่องพกพาที่แรงที่สุดในโลกออกมา แต่ถึงอย่างนั้น Nintendo ก็ยังมีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่ดี นั่นก็คือ
Triggered my trap card!
เกมสุด Exclusive ที่เล่นได้เฉพาะเครื่อง Nintendo เท่านั้น ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่เครื่องเล่นเกมเครื่องอื่นไม่สามารถเติมเต็มได้ ลองคิดภาพตามนะ ถ้าวันหนึ่งค่ายของปู่นินประกาศว่า
เราจะทำตามสัญญา
ทุย ไม่ใช่ แต่ถ้าวันหนึ่ง Nintendo จะผลิตเครื่องเกมออกมา ที่สามารถเล่นเกมทุกเกมได้ และยังสามารถเล่นเกมจากค่ายของ Nintendo ได้อยู่ เราว่าคู่แข่งหลาย ๆ ค่ายมีหนาวแน่ และสุดท้ายถ้าเพื่อน ๆ อยากรู้ข้อมูลข่าวสารในวงการเกมก่อนใคร ก็สามารถไปติดตามพวกเราในช่องทางอื่นกันได้ ทั้ง Facebook Instagram และช่องทางใหม่ของ phistreamer อย่าง TikTok กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า